เอาพี่น้องของน้องฟลุ๊คถึกปลาตองกายไงล่ะบัดนี้ โอ้หุ่น เอาเอาดึงขึ้นจังน้อยก็ได้ดอกลูกมันบ่เป็นหยัง นะครับรุ่นเอาเพิ่นสิตักได้บ่เนาะพี่น้องเนาะนะครับ ปลาตองกายไง เขาเอาสะดุ้งเรียบร้อยแล้ว แต่ตักมาแล้วได้อยู่ นะครับ เป็นจังไดเป็นจังได เป็นจังได นั่นเด้พี่น้อง ปลาตองกายไงพี่น้องโอ้หุ่นหุ่น นะครับอารุ่นพี่น้องรุ่นนะครับ ตักมันอะไรอยู่ นั่นนั่นนั่น นั่น จังไดเป็นจังไดนั่นพี่น้องครับ อ้าวเขาต้องตักเรียบร้อยแล้วบาดนี้โอ้ ปลาตองกายไงพี่น้องนะครับ มันมันแล้วก็ได้ เออหุ่น หุ่นหุ่นหุ่น นะครับโอนโตนอยู่นะครับ